8:48 นาทีแล้วนะครับ อ่ะ กิจกรรม CSR จิตอาสาของกลุ่มจักรยานขยับดาก นะครับ
จิบไปจิบไปเยอะๆจิบไปเรื่อย
เก็บขยะ
เขาเดินแล้วน่องใหญ่ อันนี้เดินแล้วเข่าใหญ่
บริเวณเขาฉลากนะครับเดินออกกำลังกายไปในตัวเลยนะครับโอ้ได้ประโยชน์สองต่อเลย แน่นอนแน่นอน
ต้องเดินไป
มาเอานี่ขวดนึง
เดินไปกินไป
เป็น รูปแบบกิจกรรมที่น่าชื่นชมมากๆนะครับ เก็บขยะทำความสะอาด ในพื้นที่เขาฉลากนะครับเจอตรงไหนเก็บตรงนั้น เพราะว่าต้องการให้เขาฉลากเป็นสถานที่ ที่น่าออกกำลังกาย นะครับสำหรับ หลายๆคน ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็มาอาศัยเขาฉลากตรงนี้แหละครับ เป็นที่ฟื้นฟู สุขภาพ ร่างกายให้แข็งแรง หรือว่าหลายคนที่แข็งแรงอยู่แล้วก็มา เรียกว่ารักษาสภาพความฟิตของร่างกาย โดยการมาเดินเทรลเขาฉลาก มาวิ่ง บางท่านก็มาปั่น เขาฉลากนะครับ นับว่าเป็นความโชคดีของคนพื้นที่ ที่ได้ใช้ บริการ สถานที่เขาฉลากตรงนี้ ให้ก่อเกิดประโยชน์ต่อสุขภาพของตัวเอง นะครับก็เราเริ่มกิจกรรมตั้งแต่ ช่วงเช้า 7:19 นาทีนะครับตั้งแต่ช่วงเริ่ม เดินขึ้นเขาฉลากด้านหน้า แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังลงด้านหลังนะครับ สะพาน เราสะพานแดงๆตรงนี้ นะครับ ด้านล่างก็คือวัด พรหมาวาสนะครับ 325 ขั้น ขั้นบันได ที่ผมเคย นับไว้ เมื่อหลายปีก่อนที่ เคยมา ออกกำลังกาย เดินเทรลที่นี่ กับพี่เผือกกับลุงมะนาว กับป้าพรและก็อีกหลายๆคน นะครับ ก็เคยมาปั่นจักรยานด้วยนะครับ เทรลเขาฉลาก มีหลากหลายเส้นทาง ที่ adventure มีความ ท้าทายนะครับ เพื่อความสะอาด เพื่อสถานที่ เขาฉลาก น่ามาออกกำลังกายก็ ต้องรักษาความสะอาดกัน นะครับ อันนี้ทางเทรลรถจักรยาน หลายๆคน มาแล้วก็คุ้นเคย นี่คือเส้นทางที่พวกเราไต่ลงมาจากหอพระข้างบน เราจะ เดิน ลัดเลาะไปตามเส้นทาง เทรลล่าง ย้อนกลับไปออก ตรงโค้งแรก ทางขึ้นเขาฉลาก ก็จะไปจอยกับ เส้นทาง ทางลาดยาง นับว่าเป็นกิจกรรมที่ดีวันนี้ ผมเองก็มีโอกาส ได้มาร่วมกิจกรรมจิตอาสา CSR ของกลุ่มจักรยานขยับดาก ยามเย็นนะครับ ก็ขอขอบคุณ เรียกว่าบิ๊กบอส บิ๊กบอสนะครับ ผู้จัดการศรีราชาแพ็คกิ้งวูด นะครับที่ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล นะครับนำพาเพื่อนสมาชิก น้องๆ พี่ๆ ในกลุ่มจักรยานขยับดากยามเย็น มาทำกิจกรรมจิตอาสามา ทำความสะอาด พื้นที่ป่าพื้นที่เขาฉลากแห่งนี้นะครับ เป็นจิตอาสาที่น่าชื่นชมมากๆนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าในโอกาสข้างหน้า ถ้ามีกิจกรรม จัด แบบนี้ขึ้นอีกนะ ก็ถ้า โอกาสอำนวยก็คงจะได้มา ร่วม กิจกรรมกันอีกนะครับ ครั้งนี้ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ เป็นจิตอาสาที่น่าชื่นชมจริงๆ ขยับดากยามเย็น